ในยุคข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ โจรลักเล็กขโมยน้อยออกอาละวาดหนัก ข้าวของเล็กๆน้อยๆและทรัพย์สินที่มีราคาสูงๆนั้น เล่นเอาหายกันเป็นรายวันเลยนะครับ
ไม่น่าจะมาขโมยของกันอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาอย่างนี้ น่าจะคิดถึงใจเขาใจเราบ้างค่ะ
ทางชุมชนของมหาวิทยาลัยพะเยาก็เช่นเดียวกัน เป็นชุมชนที่มีผู้คนมากหน้าหลายตาปะปนกันอยู่ ซึ่งในนั้นก็อาจจะมีหัวขโมยแฝงอยู่ด้วยก็เป็นได้
ไอ้ล็อกห้องล็อกหออย่างเวลาออกไปไหนมาไหนกะอยากให้ ดูแลอยากให้แบบพอของตัวเองแต่ว่าปีเป็นเจ้าของหอก็ดูแลให้ตลอดเพราะว่าอยู่นี่ดูแลอยู่นี่แล้วนะ
ทั้งนี้อยากให้พี่น้องในชุมชนระมัดระวังทรัพย์สินของตัวเองให้ดีนะครับ จะออกไปไหนมาไหนก็ควรล็อกประตู ล็อกหน้าต่างให้มิดชิด มิเช่นนั้นอาจตกเป็นเหยื่อของหัวขโมยพวกนี้ได้ครับ